สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมชัยชาญ ก้าวมงคลนะครับจากช่อง Horajarn Channel มหาจำพลังบวกร้อยล้านนะครับ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายน2564 มาดูกันครับว่าชาวราศีสิงห์จะดีหรือเปล่าในเดือนนี้ มารับชมกันเลยครับ เรื่องแรกนะครับที่จะมาพูดถึงสำหรับชาวราศีสิงห์ก็คือเรื่องของตัวตนของชาวสิงโตในเดือนนี้ ปัญหาของชาวสิงห์ในเดือนนี้ก็คือมีความเป็นผู้นำ จนเกินไปนะครับ ด้วยการที่คุณรู้เยอะกว่าผู้นำโดยปกติทั่วไป ทำให้คุณไม่เชื่อใคร คุณมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเองอย่างที่สุด ดีที่สุด และเมื่อคุณคิดว่าคุณคือศูนย์กลางของจักรวาลแล้วก็นั่นแหละ หายนะจะมาเยือน จะทำให้คุณดื้อรั้น จนเกินพอดีและมีเรื่องมีราวกับคู่กรณีได้โดยง่ายดายนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องต่อมาคือเรื่องของจิตใจของชาวราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้นั้นนะครับ ถือว่า คุณไม่ชอบที่จะลงรายละเอียดด้านบัญชี ด้านเอกสารเอาซะเลยนะครับ ทั้งที่คุณก็สามารถที่จะทำมันได้ดีแบบแทบไม่มีที่ติเลยทีเดียวด้วยซ้ำนะครับ ในสมองของคุณเนี่ยถือว่าทุกอย่างมันช่างเป็นเงินเป็นทองนะครับ รู้ว่าจะขายอะไรที่ไหนเมื่อไหร่นะครับทำอย่างไรเนี่ยเพื่อให้ได้กำไรงามๆเพื่อสร้างความมั่นคง มั่นคงนะครับ ในระยะยาวเป็นสำคัญนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการเงินนะครับ การเงินสำหรับชาวราศีสิงห์ก็คือเรื่องของ เรื่องแรกคือเงินสดในมือนะครับ สิ่งที่ผิดพลาดก็คือการละเลยในจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะด้วยความไวเกินไปนะครับ คล่องจนเกินเหตุเกินไป จนลืมจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปบ้าง ซึ่งก็อาจจะนำพามาซึ่งความเสียชื่อเสียง จากความผิดพลาดได้โดยไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะครับ หรือโดนตำหนิจากเจ้านายได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ เรื่องของเงินหมุนระยะสั้นๆเนี่ยถือว่า ความคล่องทางการเงินของคุณเนี่ยเป็นประเภทแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ คล่องยิ่งกว่าคล่องนะครับ ระวังคล่องจนเกิดความประมาทความเคยชิน ระวังคล่องจนเหลิงก็ว่าได้นะครับ เรื่องต่อไปคือเรื่องของเงินหมุนระยะยาวๆเนี่ยจะมีการเปลี่ยนบริษัทหรือทำธุรกิจเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อาจจะเพราะว่าคุณเนี่ยเริ่มเห็นช่องทางที่มันจะสามารถต่อยอดได้ในระยะยาวๆนั่นเองนะครับ อาจเพราะว่าสาเหตุว่าในตัวใหม่ที่จะลงทุนนั้นนะครับ คู่แข่งน้อย หรือยังมีช่องว่างทางการตลาด ทางการขายอีกมากที่สามารถที่จะเข้าไปแข่งขัน เข้าไปลงทุนและกอบโกยได้ในระยะยาวๆนั่นเองนะครับ แต่กันนั้นก็ตามนะครับ คุณก็ยังต้องศึกษาด้วยความรอบคอบอย่างที่สุด และว่าจะต้องใช้เงิน เท่าไหร่ในการทำธุรกิจตัวใหม่ๆนี้นั่นเองนะครับมาดูเรื่องของมุมการงานกันต่อนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ ปัญหาที่เคยมีเยอะสำหรับเรื่องงานเนี่ยทั้งจากเรื่องของตัวแทน ผู้ทำการแทนนะครับต่างล้วนได้รับการแก้ไขให้ คล่องตัวนะครับไปเยอะแล้วนะครับจนแทบที่จะไม่ก่อให้เกิดปัญหาอะไรแล้วนั่นเองนะครับและช่วงนี้นะครับดาวพุธเด่นมากๆนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับจึงเด่นด้านของงานเอกสาร บัญชีการเงินไปโลดนะครับแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติแต่ก็ทำแบบ work from home นะครับได้อย่างราบรื่นและเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับยิ่งธุรกิจส่วนตัวด้วยนะถือว่าไปโลดเลยนะครับจุดแข็งของชาวสิงห์ก็คือรู้เท่าทันคู่ค้านะครับรู้เท่าทันช่องว่างทางการตลาดว่ากลุ่มลูกค้าที่ยังมีเนี่ย ยังมีโอกาสเป็นของเรานั้นนะครับต้องการอะไรนะครับมีความไม่พอใจอะไรในสินค้าของคู่แข่งอื่นที่มีอยู่แล้วนะครับรู้เทรนด์เดาเทรนด์เก่งว่านะครับคู่แข่งมีจุดด้อยอะไรบ้างเราสามารถเสียบสินค้าอะไรเข้าไปแทนที่ เขาได้บ้าง ถือว่าตัวคนเองนั้นนะครับยังดีกว่าคู่แข่งนะครับเยอะ คุณยังดูเหนือกว่าคู่แข่งประมาณเท่าตัวหรือถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์คุณอาจจะมี100นะครับคู่แข่งคุณอาจจะมีแค่ 45-50% เท่านั้นเองนะครับ เมื่อคุณยังมีความเหนือกว่าคู่แข่งนะครับฉะนั้นคุณจึงมั่นใจในศักยภาพของตัวคุณเองเป็นอย่างยิ่งซึ่งหากคุณ สวดมนต์ภาวนาอยู่บ่อยๆหรือทำบุญให้เจ้าที่นะครับว่าเจ้าที่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็จะยิ่งผลบุญจะยิ่งแรงนะครับส่งผลให้การงานเจริญก้าวหน้ามากกว่าที่เป็นอยู่อีกขั้นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับมุมความรักนั้นของชาวสิงห์นั้นนะครับคนที่ยังเขาเรียกยังโสดอยู่นะครับจะมีคนเข้ามาทำให้จิตใจของคุณเนี่ยปั่นป่วนเขาเรียกมันถูกใจจนคุณสิตังเนี่ยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยแม้เจอคนที่ เขาเรียกว่าคุณชอบ ด่านะครับ ด่าคุณเนี่ยก็ยิ่งหลงว่าเขาชมเลยนะครับยิ่งด่ายิ่งชอบทำนองนั้นนะครับยิ่งตบยิ่งอยากจูบ ยิ่งมาดุนะครับยิ่งถูกใจนะครับและสะใจนั่นเองนะครับการแสดงออกของเขาและเธอนั้นนะครับไม่เกรงกลัวใครเลยนะครับไม่กลัวคุณด้วยชอบขัดใจคุณอีกต่างหากนะครับหัวรั้น แถมดื้อแบบหน้าเขกกะโหลกหน้าเขกบานเป็นอย่างยิ่งนะครับยิ่งการพูดจาไม่ต้องพูดถึงไม่กลัวหน้าอินไม่กลัวหน้าผมที่ไหนนะครับแต่ก็นั่นแหละครับคือเสน่ห์ที่ทำให้คุณเนี่ย ประทับใจในตัวเธอและเขาอย่างมากนั่นเองนะครับส่วนคนที่มีครอบครัวหรือมีคนรักอยู่แล้วแล้วก็จะเข้าใจกันดีก็เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเข้าใจแฟนเราอย่างดีรู้ว่าชอบอะไรเชื่ออะไรเกลียดอะไรเดาทางออกหมดว่าแสดงสีหน้าแบบนี้ต้องการอะไรแทบไม่ต้องพูดออกมาก็เดาทางได้แล้วนะครับถือว่าดูจากพฤติการการแสดงออกเนี่ยอย่างนี้อยากได้อะไรประสบการณ์ที่ผ่านมาจากการอยู่ด้วยกัน นะครับมันสอนนั่นเองนะครับจึงรู้ว่าจะทำอย่างไรไม่ให้มีปัญหาการและทำอย่างไรให้ความรักมันแฮปปี้ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของตัวเลขนำโชคนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในงวด เขาเรียกว่าในเดือน มิถุนายนนี้นะครับ ก็จะเด่น เลข 5 เลข 0 เลข 4 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายน2564 ก็ขอจบแต่เพียงนี้นะครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel เป็นกำลังใจให้ผมและ Horajarn Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ